เวลาอยู่กับคุณแม่ จากคุณแนนซี่ เซลตัน เมืองมิสซูรี ประเทศสหรัฐอเมริกา ประคิดธรรมคัมภีร์สดุดีบทที่เก้าสิบสองข้อที่สิบสามถึงสิบห้าคนได้ปลูกไว้ในพระนิเวศของพระเจ้า แก่แล้วก็ยังเกิดผล มันมีน้ำเลี้ยงเต็มและเขียวสดอยู่ เพื่อแสดงว่าพระเจ้านั้นเที่ยงธรรม พระองค์ทรงเป็นศิลาของข้าพระองค์ ในพระองค์ไม่มีความอาธรรม ขณะที่มาถึงบ้านพักคนชราฉันคิดว่าวันนี้จะทำอะไรดีนะ เดี๋ยวนี้คุณแม่ไม่สนใจดูรายการทีวีและเหลือสนใจคนตัวอักษรปริศนาแล้ว ความทรงจำของฐานสับสนทำให้คุยด้วยลำบาก ฉันดูฐานเอนกายอยู่บนเก้าอี้และกลุ่นเบาๆ มีอุปกรณ์ห้องน้ำกองอยู่บนเตียง พระคัมภีร์ปกสีน้ำตาลเก่าสอมสอของฐาน วางอยู่กองเสื้อผ้าสีแดงเขียวและน้ำเงิน เพราะไม่ได้อ่านพระคัมภีร์มาแล้วหลายเดือน ฉันจึงเปิดพระธรรมสดุดีและเริ่มอ่านเสียงดัง พอมองกลับไปดูคุณแม่เห็นฐานลืมตาขึ้นและยิ้มให้พร้อมกับพูดเบาๆว่าขอบใจนะ เช้าวันต่อมาฉันพบว่าพระคัมภีร์เล่มนั้นยังวางอยู่บนกองเสื้อผ้าเหมือนเดิม จึงหยิบขึ้นอ่านอีก คราวนี้อ่านพันธสัญญาไม่บาง การอ่านพระคัมภีร์เสียงดังกลายเป็นกิจวัตรประจำวันของฉันต่อไป จนกระทั่งท่านเสียชีวิตเมื่ออายุได้เก้าสิบเจ็ดปี ความศรัทธาแบบง่ายๆของคุณแม่ที่หนุนใจฉันอ่านให้ท่านฟังต่อไปครั้งนั้น ช่วยนำฉันกลับมามีความเชื่อที่สูญหายไปแล้ว และเตือนฉันให้รู้ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยตลอดเวลา เดี๋ยวนี้เมื่อหยิบพระคัมภีร์ของตนเองขึ้นอ่านทุกเช้า ฉันจะเห็นหน้าคุณแม่อยู่ในใจ ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณสำหรับผู้อาวุโสของข้าพระองค์ทั้งหลาย โปรดช่วยข้าพระองค์ให้ใช้เวลาฟังและเรียนจากฐานเหล่านั้น ขอให้ข้าพระองค์พบวิธีต่างๆเพื่อหนุนใจในบั้นปลายชีวิตของฐานเหล่านั้น ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ข้อคิด พระวจนะของพระเจ้าเข้าถึงใจเราได้เมื่อสิ่งอื่นๆหมดหนทาง เป้าหมายของคำอธิษฐาน สมาชิกครอบครัวที่ชราภาพ